โอเคนะก็ผมนะครับก็ หายไปนานนานจะจัดเลย ว่าจะอัดคลิปบ่อยๆก็ไม่ได้อัดบ่อยจริงๆสุดยอดไปเลย อ่าสำหรับคนที่จะถามว่าทำไมผมไม่เล่นเกมซับเวซับอะไรสักอย่างนะผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> เรียกไม่เคยถูกสักที ก็เครื่องเล่นไม่ได้ครับ เครื่องเครื่องมันอัดไม่ได้ เครื่องผมเล่นได้อยู่แต่มันอัดไม่ได้ <laughs> คือมันจะแหลกเลย ก็นั่นแหละก็กลับมาเกมนี่แหละ ISEKAI QUEST ใกล้ๆจบแล้วล่ะ ไปเริ่มกันเลย ก็นะ หายไปนาน น่าจะจัด เราเหลืออีกสองตัวละคร เราเริ่มจากใครดีเรามีน้องแวมไพร์กับน้องเอล น้องเอลนี่ ซี จี ต้องตายทีหนึ่งใครดีใครดีเอาน้องแวมไพร์ก็ได้ Battle ถึงไหนดูซิยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อมาฟี่นะ ฉันรู้ว่ามันอาจจะฟังดูไร้สาระแต่อ่าฮะแต่ถ้าเธอกับฉันตอนนี้เลยสนใจไหมคืออะไรวะ ไม่มีทางละ ฉันมาที่นี่เพื่อจัดการเธอ เธอรู้ว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่เหรอ เอาสิเริ่มกันเลยเอออันนี้แล้วกัน เธอมาที่นี่เพื่อสู้กับฉันเหรอ โอ้เข้าใจแล้ว เธอมาที่นี่เพื่อเอาฉันสินะนี่เองดีกว่าอ่านผิด ฉันอยากจะทำกับเธอนะ แต่ว่ายังก่อน เพราะว่าเธอต้องเติมเกรดความรักให้เต็มก่อนนะ งั้นมาสู้กัน ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะ ฉันอยากลงไปคล่อมและทำลายทำทำทำลายเฉย ทำลามกกับเธออยู่อยู่แล้ว ไม่ได้พูดเล่นนะ เธอต้องจัดการฉัน และเติมเกรดความรักก่อน ทำไมน่ะเหรอ อย่าถามสิ สู้กันก่อน
そろそろ
อะไรวะเนี่ย
始めるとしますか。
ก็ว่างๆ <laughs> ปีนี้สงกรานต์ก็เลื่อนอีกสุดยอดไปเลยนะ เอาเถอะ ถึงมีสงกรานต์ผมก็ไม่เล่นอยู่แล้ว ร้อนจะตายชัก แบบ ลืมไปแล้วมันเล่นยังไงนะ เอ่อตัวนี้มันเล่นยังไงวะ skill มันมีอะไรบ้างวะ ก็ผมก็ยังรออัปเดตเกมนี้อยู่นะ ก็ยังไม่มาสักที ฮ่า เซ็ง เออว่ะอย่าทำ quest นี่ว่ะลืม ถ้าทำ quest เสื้อมันจะ เสื้อมันจะขาด ลืมไปเลย กดนี่
ほらほら、もっと遊ぼうよ。
อ๋อ skill มันอันนี้นี่เอง skill ติดพิษ ฉันว่า damage ฉันก็แรงนะทำไมมัน
とっとっとっと。
ทำไมมัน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 ดูเบาเบา หรือฉันคิดไปเอง เออเรียบร้อย
いい戦いだったね。
อือฮึ โอ้ดูเธอจะแข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิดนะเนี่ยอ่าฮะ แล้วจะรอดูนะไว้เจอกันใหม่ล่ะ จ้า อืม อืม เธอมาที่นี่เพื่อสร้างฮาเลมกันเหรอนี่เธอ จำผิดเกมหรือเปล่าอะ ปวดหัวเลย ว้าว โอ้นี่เธอมาอีกแล้วอ่ะฮะ อย่างที่คิดไว้เลยทูดูน่าอร่อยสุดๆไปเลยล่ะ ขอกัดสักทีนะ แล้วจะบอกว่าอร่อยจริงๆหรือเปล่าเหี้ยอะไรเนี่ย
そろそろ始めるとしますか。
การขอกัดทีหนึ่งด้วยนะ ชึบ อืม
よし、これで。
ชะลอการโจมตีศัตรู มันไม่มี skill เหมือนเกม Mirror เลยอะ <laughs> skill แบบเพิ่ม damage อะไรเงี้ย
ほらほら、もっと遊ぼうよ。
ฉันว่าสะกิด โล่มันไปครั้งหนึ่งน่าจะดี เพราะโล่มันเยอะมาก
よし、これで。
ほらほら、もっと遊ぼうよ。おっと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 。
โถตีอย่างเบาอะไรวะเนี่ย เอาจริงๆเลยนะ คือ ไม่มีเกมจะเล่นแล้วอ่ะ
いい戦いだったね。
มันมันพอมีแหละแต่ มันมันก็ไม่น่าสนุกอะเอามาแคสอะ อ่าครั้งต่อไปจะเป็นการเจอกันครั้งที่สามของเราแล้วอ่าฮะ ฉันเชื่อนะว่าเธอจะเป็นฝ่ายชนะอีกรอบนะโชคดีนะ ก็มาดิครับ ที่จริงผมมีอีกประมาณสองเกมนะ แต่ไม่รู้ว่า เอามาอัดดีไหม ให้จบเกมนี้ก่อนแล้วกัน อืมว้าวนี่ก็สู้กันครั้งครั้งที่สามแล้ว อะไรเนี่ย คุณเหยื่อช่วยตอบฉันสิว่าชอบโซ่หรือหรือเปล่าเหยื่อด้วยนะ ดูเหมือนว่าฉันจะชอบชอบ อะไรเนี่ยมีมีโซ่อยู่เยอะนะฮะ จะบอกอะไรให้นะ ถ้าเธอชนะฉันได้แล้วก็เรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกับโซ่ดีกว่าที่อะไรเนี่ย
そろそろ
ไม่ไหวแล้วตัวละครตัวนี้
始めるとしますか。
<laughs> อะไรครับเนี่ย อืม
よし、これで。
ฉันอยาก อันนี้จังเลย
ほらほら、もっと遊ぼうよ。よし、これで。
ได้ตีไวขึ้น ปัง What
おっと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 。
เออก็ว่าอยู่โล่มันไม่หายไปได้ยังไง
ほらほら、もっと遊ぼうよ。おっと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 。
บากันนะฉันจะตายอย่างนั้นเหรอ ไม่ ไม่มีทางซะหรอก
よし、これで。
จะตายจริงจังอะเนี่ย พระเจ้า
ほらほら、もっと遊ぼうよ。おっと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 。
อืมฮึ
おっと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 。
ตายซะ
よし、これで。
อืม กัดโคตรแรงเลย
とっと。
เลือดเหลือห้า เหลือไว้ทำไมวะเนี่ย โอ้พระเจ้า
いい戦いだったね。
โอเค ชิปหาย ใส่เซนเซอร์ใช่ไหมเนี่ย ช่างมันแล้วกัน ไม่เป็นไรหรอก เธอทำได้แล้ว เธอเก็บเกรดความรัก อ่ะฮะ เต็มแล้ว เอาเป็นว่าเรามาเล่นสนุกกับโซ่ดีกว่า โอเค โอเค ถ้าจะไม่ผิด ซี จี ให้ดูได้อยู่ อ่า ก็ ก็ไม่ต่างอะไรกับ ซี จี ตัวนั้นหรอก ประมาณนี้แล้วกัน ออก ออกไป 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 เชือบ อันนี้มา ตาศิลาคำสาป อ่า เหลือตัวละครสุดท้ายแล้ว น้องเอลของเรานั่นเอง นะฮะ ดูสิ หยุด แกไม่มีทางที่จะเข้าไปในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ได้มากกว่านี้อีกต่อไปแล้ว อ่าฮะ ก็ดียังไง เป็นแค่ลิงป่าเถื่อน <laughs> แต่กล้าเข้ามาเหยียบป่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ มันป่าตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนทั้งแกและญาติๆของแกเป็นปุ๋ย ให้แกดินแดนศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวนี้เลย ขอโทษทีนะ แต่เธอไม่โหดร้ายกับฉันไปหน่อยเหรอ นี่เพิ่งจะได้เจอกันครั้งแรกเองนะ มันรู้สึกดีชะมัดเลย ช่วยด่าฉันอีกทีได้ไหม อ่ะ อันหนึ่งแล้วกัน เอ่อ ขอโทษค่ะ ดูเหมือนว่าฉันจะพูดเกินไปหน่อย ฉันไม่ได้ตั้งใจทำอย่างนั้นเลยนะ เอ๊ะ ยังไงก็เถอะ เธอก็เข้ามาในที่ไม่ได้นะ การเดินทางของนายมันจบลงแค่นี้แหละ เจ้ามนุษย์
私にだって。
ค้างค้าง เออ ทำไมติดคอมโบเยอะอย่างไรตายเนี่ย
この。
อะไรวะเนี่ย
よし。
ลาเบิดเวลา ไหนดูซิอะไรคืออะไร สร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบหน่วยเลยเหรอ เกิน
この。
อุ้ย เกินไปเกินไป มันแรงเกินอ่ะสองร้อยห้าสิบหน่วยต่อลูกเลยนะ
よし。
อืม ตาย ยังไงก็ตายจังหวะเนี้ย ถ้าระเบิดมึงเยอะขนาดเนี้ย ระเบิดมึงเยอะมาก อืม อืมสองร้อยห้าสิบ ยอดไปเลย มึงจะเก่งที่สุดในเกมไม่ได้นะ
よし。この。
อืม skill ระเบิดไหมแกอ่ะนี่แล้วกัน ระเบิดที่เป็นพันเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย ขี้โกง ไม่ไหวแล้วขี้โกงเกิน โอเคชนะ โกงไปโกงไป <laughs> ระเบิดแรงเกิน อย่าได้ใจไปหน่อยเลย เจ้าเด็กน้อย ครั้งต่อไปฉันจัดการแกแน่ มันก็หนีไปแล้ว อืม เพิ่มแม็กแท็กแล้วกัน ดูเหมือนว่าแกจะกลับมาอีกแล้วสินะอ่าฮะ เจ้าพันธุ์ผสม เป็นแค่ขยะไร้ประโยชน์ รีไซเคิลไม่ได้แท้ๆ ถึงแกจะทำอะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ถึงแกจะทำอะไร แกก็ยังเป็นได้แค่ขยะอยู่ดี และแกจะกลับมาที่นี่ทำไมอีกเออ อย่างที่พูดไปเลยมันช่างดี มีความสุขจริงๆอ่าฮะ ฉันมาอย่างสันติและต้องการแต่เธอน่ะนะ ฉันมีแผนที่จะสร้างอาเรมที่โลกนี้ และเธอก็มาเป็นอะไรเนี่ย คุณ มันมันแยกกันมันอ่านว่าอะไรเนี่ย ภรรยาใช่ไหม ภรรยาเอลของฉันยังไงล่ะ
うんうんうん
ฮะฮะนี่นี่มันปุบปับไปนะ <laughs> ฉันไม่ได้กำลังเขินนะ ถึงฉันจะรู้ว่าแกเป็นพวกโรคจิตที่ไม่เหมือนกับคนอื่นก็เถอะ แต่มันก็ เอาเถอะว่ายังไงฉันก็คิด จะออมมือให้แกไม่คิดจะออมมือให้แกอยู่แล้ว เตรียมตัวไว้ซะ
私にだって。
อ้าว
この。
ระเบิดลงมาอีก
よし。
โอ้ยตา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 ย เกลียดระเบิดมันจัง
この。よし。
เกิน ระเบิดเยอะขนาดนี้เกิน เกินไป แล้วฉันเลือกอะไรได้บ้างไหม ถ้ามันจะระเบิดเยอะขนาดเนี้ย อืม
よし。
<laughs> น่าจะแพ้ตาเนี้ย ชนะยังไงมากกว่า <laughs> ต้องถามว่าจะชนะยังไงมากกว่า
よし。
โอ้โห ขอขอรีได้ปะ <laughs> ขอขอรีขอรีตาหนึ่งได้ปะ ไม่ไหวแล้วอะระเบิดมันเยอะเกินอะ ขอรีไม่ได้เหรอ ระเบิดมันเยอะมากเลยอะ ฉันสู้ไม่ไหวอะฉันเลือกอะไรได้บ้างไหมอะ
私の勝ち。
อ่ะเดี๋ยวขอหยุดไปแป๊บหนึ่งแล้วกัน มันเป็น ซี จี อะ <coughs> นะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ผมลืมไปเลยอะ <laughs> คือผมลืมไปว่าเห็ดมันเอาไว้ล้างไอ้พวกระเบิดไอ้พวกนี้ได้ผมลืมไปแล้ว
私にだって。
<laughs> นี่มันผลในการไม่ได้เล่นนานนี่หว่า ลืมไปเลย นะ คือไอ้เห็ดอันนี้เนี่ย มันสามารถลบ สถานะพวก ไอ้
この。
debuff ศัตรูอะพวกระเบิดอะไรพวกนี้ได้ลืมไปเลย
よし。
ฉันลืมไปเลยอะ เชื
この。
อุ้ย
よし。
ใช้ skill มีดน่าจะตาย นี่เรียบร้อย ง่าย <laughs> พอหลบระเบิดได้ก็ง่าย อ่า อย่าคิดนะว่าฉันจะอ่อนข้อให้แกน่ะ ถ้าแกคิดว่าฉันอ่อนอ่อนแอลงแล้วก็แกคิดผิดแล้ว อ่าฮะ ทำเกมค้าง อุ้ยกลายเป็นเมด โอเค ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ถือว่าหมดทุกตัวละครแล้วนะครับ อันสุดท้ายก็เป็นฉากจบเกมนะครับ ที่ต้อง ตีกับไอ้ลูกตาเนี้ย คือมันต้องใช้เวลาไง ก็เลย ถือว่าจบแล้วกัน รออัปเดต ตัวละครใหม่เข้ามาก่อน เดี๋ยวซื้อของมาก่อน อ่ะ ก็ จบไว้แต่เพียงแค่นี้แล้วกันนะ เจอกันใหม่เกมหน้า น่าจะวันจันทร์วันจันทร์หน้าอาทิตย์หน้าแหละ น่าจะมีคลิปลงแน่นอน ผมสัญญาสัญญา <laughs> ผมผมไม่หนีแน่ๆอาทิตย์หน้าน่ะ ถ้างั้นโชคดี บาย
愛してるよ my love my love 腕の中で my love my love 夢の中へジャイバジャイバまだ冷めないで。愛してるよ my love my love ぼやけて見えないな暗い。